เพชรกันกับดานเนียนนักชกจากสิงคโปร์นะครับ น้ำหนักนั้น136ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง177ต่อ175นะครับ อายุ15ต่ออายุ23ครับ7ไฟต์นะครับเพชรกันชนะ4แพ้3ในขณะที่ดาเนียนนั้น5ไฟต์นะครับชนะ4แพ้1ครับ นี่เป็นลูกศิษย์ของ บังไข่นะครับ บังไข่หรือว่าประกายเพชร ศิษย์ครูวันชัยเดิมนะครับแล้วก็ตอนหลังนี่มาใช้
เกียรติจรูญชัย
เกียรติจรุนชัยของบังดีน
ของบางดีศิษย์น้องผมศิษย์น้อง
นะครับ บังดีนนี่ จริงๆแล้วบังดีนเนี่ยเป็นญาติเป็นน้าเป็นอาของประกายเพชร
อ่า ใช่ครับ
แล้วตอนหลังนี่เจ้าประกายเพชรค่อนข้างที่จะ ดื้อนิดหน่อย
อืม
บังดีนก็เลยไปซื้อมาแล้วก็
แล้วส่งไปอยู่โน่นอาจารย์สุรัตน์
โอ้ไปอยู่หลายค่ายอาจารย์สุรัตน์บ้างใหม่เมืองคอนบ้างพอบังดีนซื้อก็เอามาอยู่กับใหม่เมืองคอน
อืม อ่าครับผม
ตอนแรกอยู่กับผมนี่ผมพาไปอยู่กับอาจารย์สุรัตน์
อืม
อยู่อาจารย์สุรัตน์อยู่ไม่ได้เอามาอยู่กับถากูลผ่องสุภา อยู่กับถากูลผ่องสุภาอยู่ไม่ได้อีกก็เลยให้บังดีนไป
อืม
นะครับแต่ผมไม่เคย แบ่งค่าตัว
หลังจากชกมวยนี่ออกอาการเกเรหน่อย
โอ้ไม่น้อยไม่หน่อยอะเยอะเลย
แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่โอ้โหครับได้ดิบ้ได้ดีเลย
โอ คนละเรื่องนะ
ได้ดิบได้ดีอยู่สิงคโปร์ครับ
มี gym 3-4 gym นะ
อืม
กลับมาทีนึงโอ้ย
อ่า
คือเราเป็น ผมนี่เหมือนพ่อบุญธรรมอ่ะ
ตอนนี้เขาเรียกนายหัวไหม
คือพอเห็นลูกๆที่เรารักอ่ะ
ครับผม
ปรับเนื้อปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
ได้ดิบได้ดีเนี่ย ไม่ได้พึ่งนะ ไม่ได้อยากไปพึ่งนะแต่ดีใจด้วย
ครับผม
แล้วเอามวยมาเนี่ยเอามาอยู่กับเดชดำรงนะมาพักอยู่ที่เดชดำรง
อันนี้อาจารย์รง
อาจารย์ลง ซึ่งนักมวยนี่ต้องบอกว่าเขาพึ่งพาอาศัยกัน
อืมครับผม
นะครับ สายสัมพันธ์เป็นพี่น้องนี่ ต้องยอมรับเลยอ่ะมาดูแล้วครับหลายหลายต่อหลายครั้งนะครับที่ประกายเพชรส่ง ลูกศิษย์มาต่อยที่นี่เนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าฝีมือดีหลายคน นะครับ ก็ต้องดูแล้วครับวันนี้เพชรกัน
อ่า
จะ
อ่า
เป็นผู้ให้คำตอบ
ราชการนายกเอท่าศาลา
นายกเอนี่ก็ ท่าศาลานี่ต้องบอกว่า
อ่าอภินันท์ชวลิตอืม
พื้นที่ของแกแหละ ใช่ครับ แล้ว เป็น แค่นายกนะเพราะให้เล่นการเมืองอื่นแกไม่เล่น
ครับผม อ่า
ระดับประเทศแกไม่เล่น
อ่า
แกมีจุดยืนนะมีจุดยืนนะนายกเอเนี่ย
อ่าครับ ก็มาฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรหนุ่มน้อยครับ
ใช่ครับโอ้โหจังหวะตัดล่างครับ ของเพชรกัน
แกชกมาไม่กี่ครั้งนะ
ไม่กี่ครั้งครับไม่กี่ครั้ง
กระดูกก็ยังไม่เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ คือค่ายมวยนายกเอท่าศาลานี่มีตั้งแต่มวยใหม่มวยเกรด B เกรด A มีหมดครับมีหมด แล้วเป็นคนนิสัยดีมากนะครับ ยอดเยี่ยมมาก เวลาผม ไปหาหรือขอความร่วมมือเนี่ยสำหรับผมนี่บอกอะไรก็ได้
<laughs>
โอ้โหซ้ายครับซ้ายมาอีกแล้วครับบนล่างบนล่างครับเพชรกัน
แม่ ซ้ายล้วนๆครับเป็นมวยขวาที่เตะซ้ายหน้าครับ
<laughs> โอ้โห อ้าวเอาโอ้โหเตะเองล้มเองครับ
อย่าเล่นเยอะนะ
อ้าว
เดเนียลยังเฉยๆ
อย่าลืมนะครับว่าน้ำมันมีถังหนึ่งใช้ยังไงอย่างที่เอฟบอก นะครับ
เวลาหมดนี่ต้องตะแคงถังให้ถึงปั๊ม
ใช่ เอาแล้วครับซ้ายของเพชรกัน แกย่ำใจหรือเปล่าเตะไปเตะมานี่เดี๋ยวก็เจอ
เป็นมวยขวาที่แข้งซ้ายหน้าทำได้ดีครับ
โอ้โหพยายามทิ้งด้วยหมัด 1-2 นี่ครับ ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูครับ
กล้าออกอาวุธ
ซ้ายขวาโอ้โหเตะเป็นพัดเลยครับ แต่เนี่ยพยายามจะโต้บ้างครับ ไม่โต้ไม่ได้นะครับ
เดเนียลนี่ยังใจเย็นนะ คิดอ่านใจเย็น
แล้วต่อยแบบ รู้ว่ามวยไทยต้องทำยังไงอ่ะ ยกแรกนี่ยังไม่รีบครับ
เขาบอกว่าเย็นไว้เสือก็สู้ได้ ถ้าเย็นมากไปเนี่ยเสือก็กินหมดนะ
นี่ครับเพชรกันลงล่างแต่เนี่ยขยับมาวางซ้าย พยายามถีบซ้ายเจอหมัด 1-2 ครับ ขยับเข้ามาโอ้โหพยายามจะวางซ้ายครับแม
โอ้ยนี่ครับ
โอ้นานๆนานๆจะต่อยรายการใหญ่ครับเพชรกันโชว์ได้โชว์เลยครับ
โอ้โห
หมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าๆครับนี่ทีบครับ โอ้โหเพชรกันสายหวดล่าง นี่ครับเถนกวาดลานครับแล้วก็สายยาวๆครับสองแข้ง สามแข้งครับ มาที่สี่ลงล่างครับ อุ้ยนี่
<laughs> พยายามจะแบล็คคิกเลยครับ โอ้โห ใจแกได้ ต้องบอกว่าใจแกได้เลยครับ
นี่นะครับกล้าโชว์ครับ สุดยอดไอ้น้องครับ แพ้ชนะคือเกมกีฬา
ว่ากันต่อยกที่2ครับ PETCHCHAGAN NAYOK-A THASALA นะครับ เจอครับ ดาเนียล ฮัง นักชกจากสิงคโปร์
<laughs> ดาเนียลนี่อารมณ์ดีนะ พยายามจะ ยักคิ้วหลิ่วตาข่มขวัญไว้ก่อนครับ
แล้วอายุเท่ากันนะ อ๋ออายุ15กับ 23
15กับ 23 แต่ก็แกยังไม่เผยทีเด็ดออกมาครับ
อ๋อฮะ คือต่อยไปเรื่อยๆแต่ดูกล้ามเนื้อของแกครับ ถ้าเห็นกล้ามเนื้อแล้ว
กลับถึงดูดีกว่า
ใช่ครับ
แต่ว่า
แต่มวยไทยนี่ไม่ได้วัดที่กล้ามเนื้อนะ <laughs> เออ
ถูกต้อง เขาบอกว่านวะอาวุธครับหมัดเท้าเข่าศอก
ใช่ครับวัดกันที่หมัดเท้าเข่าศอกความแข็งแรงแข็งแกร่ง IQ มวย แข้งขวาของดาเนียล PETCHCHAGAN ขยับ จังหวะวางซ้ายโดนกระจับโดนกระจับ
<laughs> แกบอก
อ่ะว่ากันต่อครับขอโทษขอโพยกัน PETCHCHAGAN โยก พยายามจะสร้างจังหวะแล้วครับ PETCHCHAGAN กรรมการ ยาศาสตร์คนเรียนครับ ขึ้นมาบนเวทีแล้วต้องออกอาวุธเลยครับแล้วซ้ายของ PETCHCHAGAN พยายามจะเดินหน้าเข้ามา
ซ้ายหน้าแกออกได้ดีนะ นี่ครับซ้ายครับ
จังหวะวางซ้ายของ PETCHCHAGAN อันนี้ลงล่างไปกระแทกหมัดยับซ้ายแล้วเบียดเข้ามา
ดาเนียลนี่แกเฉยมากเลยครับหน้าตาแกเฉย ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอ่ะ
แต่พยายามจะเดินหน้าทีบแล้วครับ จังหวะวางซ้าย แกวางเหมือนเอาเหลี่ยมเอาเชิงเลยครับ
ใช่
เพชรกันลงล่างเอา
ดู ไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ จังหวะวางซ้ายเจอหมัดมาแล้ว PETCHCHAGAN พยายามจะสวนด้วยหมัด โอ้โหเอาละครับแข้งขวาของดาเมียน ดาเนียนขยับเพชรกัน ไม่ดีไปแค่เพชรกัน โอ้โห
<laughs> ผมไม่รู้ครับผมออกอาวุธตลอดครับเพชรกันบอก
นี่จังหวะวางซ้ายของเพชรกัน ดาเนียลนั้นเตะเอาเหลี่ยมเอาลูกเอาทรงนะครับ
แกยังไม่เน้นลูกหนัก
ยังไม่เน้นลูกหนักนะครับ เพชรกันวางขวา ดาเนียลพยายามจะวางซ้ายแล้วถีบซ้ายไว้ โอ้พยายามจะลงล่างครับหมดยกที่2ครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ ต่างคนต่างเตะซ้ายครับแล้วก็อุ้ย โดนไปที่กล่องดวงใจครับ พยายามจะหวดล่างครับ ทางด้านเพชรกันนี่ครับซ้ายเจอขวาคืน
เอาละครับ เดินทางสู่ยกที่3ครับ พอเหงื่อเริ่มออก แล้วเครื่องเริ่มร้อนเหงื่อเริ่มซึมนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่ครับ พี่ปองที่ผมเคยพูดถึงพี่ชายของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับนั่งคู่กับบอสพัดครับ
แสงศักดาลูกบ้านใหญ่
อย่างพี่ปองนี่ผม ที่ผมพูดถึงนี่ผมบอกว่า ใครทำให้แกโกรธนี่ผมว่าซวยนะเพราะ
แกเป็นพี่ชายที่น่ารักมากครับ
เป็นพี่ชายที่น่ารักอารมณ์ดีมากแล้วก็โกรธใครยากนะ คือถ้าแกโกรธใคร <laughs> คนนั้นผมว่าซวย
แต่ว่าคนแบบนี้ถ้าโกรธแล้วน่ากลัวนะพี่
โอ้น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวนะพี่อ้น
คือถ้าโกรธปั๊บไม่เอาไม่เอาเลยนะ
ใช่ครับผม
เอาละครับยกที่3ครับของจริงมาหรือเปล่าครับเอฟเดี๋ยวดูครับ
มาดูอันสามครับ
เดินเลยครับดาเนียล
ยก
ดาเนียลพยายามจะเบียดเข้ามา อาวุธแกเหมือนเดิมหรือเปล่าครับโอ้เจอศอกซ้ายครับ ดูครับแกเตะเหมือนไม่มีน้ำหนักตั้งแต่ยก1ยก2แล้วครับยกนี้ก็เหมือนเดิม
คือประเภททรงสวย
จังหวะวางซ้ายครับแดเนียลขยับเข้ามาโอ้เพชรกันวางซ้ายเจอขวาสวน ขวาล็อกใน
แยกก่อนครับแยกก่อนครับแยกก่อนครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าอมภูมิหรือเปล่าครับ
อืม
หลายคนเปรียบเทียบนะครับบอกว่าคมในฝักแต่พอชักออกมาแล้วสนิมเคลอะ เอา
เป็นมวยเข่า
เอา เอฟนี่อ่านออกเลยครับ
<laughs>
อ๋อพอประกายเพชร
นี่ครับ
เกียรติจรุนชัยนี่เข่าอาชีพแล้วครับ
มวยเข่าครับมวยเข่าครับ
เอาเจอยังอาชีพหรือเปล่าครับ
นี่รูปทรงผมไม่เอาครับผมออกอาวุธตลอด
โอ้โห
<laughs> กรรมการบอกให้ผมแยกก่อนครับ
ให้ผมสับมือชกก่อนนะครับ ต้องดูสัญญาณกรรมการแล้วครับแข้งขวาของดานิเอลล็อกในเพชรกันพยายามจะโต้ด้วยเข่าดานิเอลกดแขนไว้
นี่จังหวะไล่แขนครับ คือได้รูปได้ทรงอ่ะพี่อ้นนะ ได้รูปได้ทรง
แต่ลูกขยันนี่อยู่ที่เพชรกันแล้วครับ
ใช่ครับ
ดานิเอลเบียดก็โอ้โห
นี่ทุกอย่างเป็นไปได้นะอย่าประมาทเพชรฉกรรจ์ครับแกต่อยแบบนี้นะครับ
ขยับวางแข้งโอ้ทิ้งด้วยหมัดขวาสวนเลยครับเพชรกัน เอา ดานิเอลพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับต้องบดต้องลุยครับนี่ครับแข้งขวาแล้วล็อกในเพชรกันติ โต้ด้วยซ้ายตีด้วยขวา ดานิเอลพยายามจะเหน็บด้วยซ้ายขวาคืนเหมือนกันครับ
เอาละครับทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ อยู่ที่ว่ามีแรงเตะไหมเพชรฉกรรจ์ ตอนนี้โดนถึงตัวแล้วครับโดนถึงตัวแล้ว อ้าวพยายามจะมีเถียงด้วยเข่าเหมือนกันครับ
โอ้โห กลายเป็นอีกคู่นึงที่สนุกแล้วครับดูครับพยายามจะเหน็บด้วยเข่าขวาครับดาเนียล ล็อกในตีด้วยขวา อ๋อเพชรกันโต้ด้วยซ้าย เพชรกันนั้นไม่สนเหลี่ยมมวยลูกมวยครับแต่สนอาวุธครับออกไปเรื่อย
เขาบอกอาวุธมวย ดีอาการเนี่ยอาจจะไม่ดีหน่อย เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับนี่ตบด้วยศอกครับ พยายามจะเด้งสู้เหมือนกันครับเพชรฉกรรจ์ แข้งมาเอาคืนด้วยหมัดครับ ซ้ายพยายามจะโต้ด้วยหมัดครับโต้ทุกลูกครับ
อาศัยลูกขยันแล้วครับออกไปเรื่อยครับเพชรกันดูครับจังหวะตีด้วยซ้ายเจอเข่าซ้ายสวนครับ อยู่ที่การยืนระยะแหละครับว่าปลายใครจะมั่นคงกว่ากัน
ทีมงานสองขวางนี่ติวเข้มกันเลยครับ
โอ้โหกลายเป็นต้องชื่นชมโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะ โอ้โห กลายเป็นอีกคู่หนึ่งที่สนุกเลยครับวันนี้มวยนี่ ไม่ห่างเลยนะเอฟต้องบอกไม่ห่างเลยครับ
ไม่ห่าง
ครบ5ยกยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกหลายคู่นะครับ โอ้โห ผลงานนี่ถ้าเป็นกราฟก็ขึ้นพรวดเลยครับ ไม่ใช่ง่ายนะจัดมวย
<laughs>
ต้องบอกว่าไม่ใช่ง่ายนะครับ
ต้องบอกว่าผลงานพิสูจน์ศรัทธาครับ
เอาละครับยกที่4ครับ แดเนียลเดินต่อเดินแล้วต้องออกอาวุธด้วยนะครับ พยายามจะตีด้วยเข่าขวาครับ
มาดูอันซีครับ แม่เป็นมวยเข่าครับแดเนียล
ทรงเดียวกับลูกพี่แล้วครับลูกพี่นั้นเป็นมวยเข่าครับประกายเพชรแต่โอ้โหนี่ครับเพชรกันนี่ไม่สนแล้วครับคุณจะเป็นใครมาจากไหนผมตีไปเรื่อยครับ โอ้โหเอาแล้วครับเริ่มมีฮุกซ้ายครับ
ทรงมวยแกอาจจะไม่สวยนะแต่แกออกไปเรื่อยครับ แม่
มีท้าทายด้วยครับ แดเนียลเบียดเข้ามา เพชรกันทิ้งด้วยหมัดขวาสวนเลยครับ
ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะนี่แหละครับ โอ้แข้งขวาครับแข้งขวาคืนมาด้วยแข้งเหมือนกันครับ
เนี่ยเบียดเข้ามาเพชรกันทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วเสริมด้วยแข้งซ้าย โอ้โห
แต่ว่าเดเนียลนี่ดูยืนมั่นคงนะเนี่ยนะ
โอ้โหตีด้วยซ้าย
ไม่
แล้วโ
เสียบครับ
อ้โห โดนต่อโดนอย่างที่เอฟบอกครับอยู่ที่ความมั่นคงอยู่ที่อาการ muay thai นี่ต้องดูหลายองค์ประกอบนะเอฟ
ใช่หลายองค์ประกอบครับ
ขยับโยกเข้ามา วางแข้งขวาครับดาเนียล วางซ้าย เพชรกัน
พยายามจะออกซ้ายเหมือนกันอ้าว
โต้ด้วยซ้ายคืนครับ
เสียงเชียร์นี่ ต้องบอกว่า โอ้โหอ้าวซ้ายครับคืนด้วยซ้ายครับ ซ้ายมา พยายามจะคืนด้วยซ้าย
โอ้โห เพชรกันก็โต้ไม่หยุดเหมือนกันครับนี่ครับซ้ายครับ โดนไม่โดนไม่รู้ซ้ายมาอีกแล้วครับเจอขวาสวน เอาทิ้งด้วยหมัดครับสวนด้วยหมัดคืน อาวุธทันกันครับคู่นี้
โอ้โหตบด้วยฮุกซ้ายครับ ซ้าย ยกนี้นี่แกมีจังหวะวงนอกครับซ้ายมาซ้ายไปครับ
โอ้เพชรกันอาศัยลูกขยันแล้วครับ แข้งขวาของดาเนียลวางขวา แลกกันมันเลยครับซ้ายมา
ซ้ายไม่โดนครับ เจอซ้ายคืน พยายามจะไล่เตะเหมือนกันครับ โอ้สนุกครับ
โอ้โหเบียดแลกกันคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ กระโจนเข่าลอย นี่ครับซ้าย พยายามจะต่อยหมัดครับเพชรกัน เจอแข้งขวาครับ นี่แข้งขวาพยายามจะคืนด้วยแข้งเหมือนกันครับ หมัดจิ้มน้ำกระจายครับ
โอ้เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ต้องบอกว่า หมด4ยกแล้วยังคู่ขี้สูสีครับ
ถือว่าสนุกนะครับ
สนุกครับ ต้องบอกมีดีกันคนละอย่างนะ
ใช่ครับ
อาวุธความขยันเนี่ย ต้องบอกว่าเพชรกันนี่ได้เปรียบ แต่อาการ
รูปทรง
รูปทรง แดเนียลได้เปรียบ
ใช่
ยืมคำพูดเอฟอีกแล้ว
มอง มองยังไงก็ได้ครับมองให้เหมือนกรรมการ
ขอให้ มองให้เหมือนกรรมการจะได้ไม่ดราม่า
ใช่ เพราะเราก็ไม่รู้นะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมกล้าการันตีกรรมการ ที่สนามมวยป่าตองคือความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ คือบริสุทธิ์แน่นะครับ เอาละครับ ยกสุดท้ายครับเอฟมาพิสูจน์กันครับว่าใครจะเข้าป้าย
3 นาทีสุดท้ายครับ แข้งขวามาโต้ด้วยซ้ายครับ
โอ้แล้วแกคึกคักนะครับพยายามจะถีบ เจอแข้งขวา แข้งซ้ายมาครับแดเนียลแล้ววางขวาเพชรกันโอ้โหพยายามจะสวนด้วยหมัดล็อกในได้ โอ้โหเสียงเชียร์ยังลั่นสนามเลยครับ โอ้โหทั้งสองฝั่งนะครับ
มาเชียร์กันสนุกเลยครับ นี่ครับของเรานี่ยก5ไม่มีออกมาเต้นนะ
ไม่มีติ๊กชีโร่ครับที่นี่
ไม่มีครับไม่มีครับที่นี่ออกอาวุธตลอดครับ
ขยับมาวางแข้งขวาแล้วเนี่ย เพชรกัน วางไง อันนี้วางแข้งขวาแล้วครับเพชรกันโยกเข้ามา พยายามจะวางซ้าย
โอ้โห <laughs> ยกมือว่ายังไงครับยกมือว่ายังไงครับ
โอ้โห
ยกมือว่ายังไงครับเพชรกันครับ อ่ะ
ชมอยู่ดีๆยังออกมาเต้นอย่างนี้กรรมการต้องเตือนเลยครับ
โอ้โห
โยกขยับครับ พยายามจะสร้างจังหวะแล้วครับ
แข้งขวาครับ พยายามคืนด้วยซ้ายอ้าวเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ อ้าวซ้ายมา หันไปมอง
โยกขยับ บีบหัวใจอีกคู่เลยครับ ขวาซ้ายเจอขวาสวน
แกหันไปมองทีมงานครับ
โอ้ไม่มั่นใจตัวเองทั้งคู่เลยครับต้องดูพี่เลี้ยงครับ
ว่ายังไงครับทีมงานครับ <laughs> เอาเดิน
ขยับ จังหวะวางซ้ายครับ อันนี้โยก เพชรกันวางซ้าย
โอ้โหครับ
ออกได้สามหน้าไหมเอฟโอ้โห
นี่
ขวาเจอซ้ายสวนครับ
แม่ แกมองบ่อยจัง <laughs>
โอ้โหนี่นะครับ พอ มั่นใจแล้วออกมาเต้นอย่างนี้นี่ตัดสินตัวเองนะ ต้องบอกว่า สามคนบนเวทีนี้ไม่มีสิทธิ์นะ <laughs> อยู่ที่สามท่านข้างล่างนะครับ
โอ้โห
โอ้โหจังหวะโยก โอ้แล้วครบ5ยกครับ
สนุกครับต้องบอกว่าสนุก
สนุกยอดเยี่ยมนะครับ ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับแล้วก็ดีใจกับผู้ชนะด้วย นะครับเราไม่รู้จริงๆเอฟ มาดูนะครับ นี่กับจังหวะ วางแข้งขวาเจอพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับ แล้วแข้งขวาของดาเนียล พยายามจะวางซ้ายครับ เจอแข้งขวาสวน ดึงไม่พ้น สวนด้วยแข้งขวาคืนครับ คู่ขี้สูสีนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
Ladies and gentlemen, after five round in section, and the referee ปรีชาจันเกตโสพลหมันมิและ and วุฒิพัฒน์ชุมขุน keep the same score. Keep the winner 49 and lose 48. The winner by unanimous decision on the winner, blue corner. Daniel Hong from Singapore.